สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช FIFA Targrean ทุกวันเวลาสองทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน โอเค ต่อไป เนื้อผม ผมเชื่อว่าหลายคนนะอยากเห็น จูจุสึไคเซน Union Arena เนื้อผม หลังจากที่เราเปิด Union Arena ธีม Hunter Hunter ไปแล้วนะ ต่อไปต้องเป็นธีมการ์ตูนสุดฮอตฮิตในพศนี้ณตอนนี้ว่ะ กับจูจุสึไคเซนมามามาสำหรับเอ่อรายละเอียดเราก็ไม่ต้องอธิบายมาก จริงก็คร่าวๆก็ได้นะครับผมเป็นเกมการ์ดที่มาจากเอ่อการ์ตูนหลายๆเรื่องนะครับผมซึ่งมันก็จะออก booster box มาตามธีมการ์ตูนนะครับผมก่อนหน้านี้มันเป็นเอ่อ Hunter Hunter แล้วก็อันนี้ก็เป็นจูจุสึไคเซนเราอาจจะได้ rare star โกโจซาโตรุตอนกำลังแบบอิเนี่ยผมโอเคโอเคอ่าหน้าหลังนะครับผมเหมือนกัน เอ พี หกใบน่าจะสิบสองกล่องออกสองใบเหรอหนึ่ง carton เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอาจจะมีสิทธิ์มาเลย เอ พี โกโจซาโตรุนะครับผมเรามีเป้าหมายละโอเค my brother my brother ป๊อแปะเขาเรียกว่าป๊อแปะตัวนี้ป๊อแปะป๊อแปะ ชอบมากนะครับผม แพนด้าคุง นะครับผมเฮ้ยไอตัวที่อยู่ในโรงหนังไหมใช่ไหม ใช่ไอตัวไอจุนเปอะไรนะเออไอตัวในโรงหนังเขาเรียกเพื่อนรักตัวนี้เพื่อนรักเชี่ยผมจะบอกไว้ฮะอันนี้คือซุยนะแบบว่าเปิดไปซุยไปคือตอนผมอ่านเนี่ยผมอ่านก่อนผมดูอนิเมะนะตอนผมอ่านเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นการ์ตูนสายหลักธรรมดาจนกระทั่งถึง moment เนี้ยแหละผมก็รู้สึกได้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเอาจริงมันมี moment เนี่ยเป็น moment แรกเลยเว้ยที่การ์ตูนเรื่องนี้มันโชว์เลยว่ามันเอาจริงเพราะว่าไอตัวเนี้ยไอจุนเปอะไรเนี่ยมันมันปูมายาวเหมือนกันนะมันปูมาเหมือนเป็นตัวละครเพื่อนพระเอกอีกตัวนึงอะไรเงี้ยก่อนที่จะเข้าไปเป็นแก๊งเดียวกับเพื่อนพระเอกอะไรทำนองนี้ไม่ใช่เว้ยคือแบบพอมันพอมันหักเหลี่ยมมาเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันเอาจริงแสดงว่าแม่งมีของมันเลี้ยวหักศอกหลอกคนดูอะไอการ์ตูนเรื่องเนี้ยไอไอไอ moment เนี้ยผมชอบมากมันทำให้ผมเนี่ยอ่านยาวๆเลยกับไอ moment เนี้ยแหละนะครับผมอ่านยาวๆแล้วอ่านยาวๆมันรู้เลยว่าโอเคตายเป็นตายการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมอืม ชอบชอบชอบนะครับผมอืม ปูมาให้แตกเอ่อเจแว่นนะครับผมเจแว่นผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมแลธรรมดามาแล้วเฮ้ยนะครับผมอ่าไอเฮ้ยผมผมผมเนี่ยคือจะจำชื่อได้น้อยนะครับจูจุสึนี่คือผมไม่ได้อ่านนานนะฮะซาสึเกะแล้วกันนะครับตัวนี้มันก็คือเพื่อนพระเอกอะแต่คือผมจำผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมซาสึเกะแล้วกันเอา ตัวประกอบผมดำเบียวซาสึเกะ จำได้แต่โกโจกับซูคุนะเอ่อกูจำได้กูจำไม่ได้โกโจโจโกะอะไรของแม่งไอตัวโจโกะไอตัวไอตัวคำสาปไอ้นั่นน่ะนะครับผม ผมจำได้บางตัวนะครับผม นี่ไงไอ้ไอ้ที่นี่ไอ้ไอ้ที่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวที่ไอ้ตัวเมื่อกี้ไงไอ้ที่อยู่ในโรงหนังเนี่ยจุนเปหรือเฮียอะไรเนี่ยไอ้นี่รุ่นพี่นะกูจำได้แค่ว่ารุ่นพี่จากต่างโรงเรียนด้วยชื่อเฮียอะไรบ้างจำไม่ได้เนื้อผมรู้ไว้ว่าไอ้เฮียในขี่ไม้กวาดไอ้เฮียนั่นเป็นเป็นเหมือน robot ที่มันมีคำสาปแช่น้ำแช่อ่างอยู่อะไรนั่นน่ะไอ้ผู้ส่วนไอ้ผู้เฮียเนี่ยลืมหมดแล้ว <laughs> แต่เออ กลางอาณาเขตสุดหล่อ <laughs> ครับผมอืมการธรรมดานะครับผม สุดหล่อ เอ้ยไอ แซลมอนนะครับผม ไอแซลมอนคาคาชิเกตเออินุมากิเออแซลมอนผมเรียกแซลมอน เอส อาร์ เฮ้ย อ่ะ อ่ะแฟนพันธ์แท้จูจุสึไคเซ็นมือใคร โหอาจจะยากเกินว่ะโทโดยูจิโทโด ฮึบเฮียแม่รู้ได้ไงวันนี้โอ้โหเท่ด้วย เย็ดแค่เก่งเว้ยอือมึงมือมือแค่นี้มึงรู้ได้ไงวะ <laughs> เอออุ้ยการ์ดสวยนะครับการ์ดสวยนะครับเป็น เอส อาร์ Character นะครับผม My Brother ผมชอบมากไอตัวนี้คำสาปแม่งอย่าเรียกว่าคำสาปเลยเรียกเรียกว่าเนนเลยนะฮะเนนมันเท่มากนะครับผมไอตัวนี้ตบมือป่อแปะสลับร่างโคตรเท่อภิมหาเท่เรียกเนนแหละถูกแล้วนะครับผมเพราะแม่งก๊อปมาเลยก๊อปความสามารถเนนนั่นแหละกูไม่รู้เลยว่ามันคำสาปตรงไหนเนี่ยไอตบมือป่อแปะสลับร่างเนี่ยนะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันเท่นะครับผมอืม ยุ่งเหรอเมื่อกี้ อืมไอเด็กเหี้ยนะครับผม common ซูคุนะใช่ไหม rare ไอ้เหี้ยแพนด้าคุงแพนด้าแปลงร่างเวอร์ชันคิงคองนะครับผมอืมต่อไปมาลุ้นดาวนะครับผมเฮ้ยหล่อเท่นะครับผมเขาเรียกว่าอันดับสองตัวละครที่เท่ที่สุดนะครับผมย้ำอีกทีนี่คือรอบชิงตัวละครไหนที่คุณคิดว่าเท่ที่สุด เท่ที่สุดแค่นี้ไปเลยครับวัดกันครับมาครับชนะเลิศสุดเท่ใครกันที่เป็นผู้ชนะระหว่างโกโจและอิทาจิ เฮ้ย เอาดิสูสีมากตอนนี้โกโจกับอิทาจิผู้ชนะเฮ้ย อิทาจิชนะไปสองแต้ม อันดับสองตัวละครที่เท่ที่สุดนะครับผมพ่ายแพ้ให้กับเอ่ออุจิวะอิทาจิไปนะครับผมสี่คะแนนว่ากี่คะแนนนะหรือกี่คะแนนว่าจำไม่ได้สองคะแนนวะเนี่ยผม เออสองคะแนนเนี่ยครับผมอืม มา ต่อเลยอะ common common แล้วก็ rare อ๋อหอสุดหล่อ ทำไมความสามารถสั้นอย่างวะความสามารถเขียนว่าอะไรอะชนะเกมนี้โดยทันทีอะไรเงี้ยเหรอเนี่ยครับผมทำไมความสามารถมันดูสั้นจังวะชนะเกมนี้เลยนะจ๊ะอะไรเงี้ยเหรอมันเขียนว่าอะไรเนี่ยมีใครอ่านญี่ปุ่นออกบ้างคือแบบมันมันจะเป็นอะไรได้วะเนี่ยไม่รู้โจหนึ่งใบอะไรเงี้ยเหรอลงมาชนะเลย <laughs> มันน่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าลงมาชนะเลยนะครับผมจัวหนึ่งอ๋อจัวหนึ่งนะอ่ะมาดูนะครับผมโอ้ moment พี่น้องสุดน่ารักกลัวตายมากเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีจังหวะที่มันแบบว่ามี fight หนึ่งนะครับผม fight หนึ่งแม่งกลัวไอ้ที่นี่ตายมากอืมถ้าตายเสียดายมาก เฮ้ยนะครับผมคนดูคนไม่ดูอนิเมะก็จะไม่ค่อย get คนเดียวกันปะวะใช่ไหมคนเดียวกันนานามิไหมเออพอหนุ่มพอหนุ่มเอ่อเจ็ดสามเจ็ดส่วนสามพลังความสามารถแม่งโคตรงงไอ้เหี้ยเนี่ยครับผม common อ่านี่ไงต้นไม้นะครับที่ตบมือปอแปะ common อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย rare ธรรมดาครับ เฮ้ยโอ้โหนี่โกโจวะเนี่ยชุดแบบนี้มีคนเดียวแหละไอ้เหี้ยนี่คนเดียวมีผมแบบนี้นี่ผม รอแบบนี้ผมแบบนี้ไม่มีตัวอื่น อืมเบียวพี่เบียวหมาขาวหมาดำ ไหนไอ้ต้นไม้นี่ครับผมนิ้วสุคุนะ กำลังแดกโค้กดูวิดีโอฝึกวิชานะครับผม นี่ไงอีตัวแม่มดนะครับผมแลเป็น my brother อีกแล้วครับท่านนะครับอืมทั้งเรื่องเด่นอยู่คนเดียวเออเราจะจำคนอื่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ขนาดพระเอกยังโดนหลบไปข้างๆเลยอะแต่ล่าสุดผมซื้อผมผมซื้อเล่มล่าสุดมาแล้วแต่ยังอ่านไม่อ่านยังไม่จบ แต่คือนั่นแหละเมื่อไหร่จะจบแอคนั้นสักทีวะไอ้เหี้ยนี่ครับผมไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยแต่ว่าตัวนั้นมันเท่ดีนะ แอคมันเบียวมันเบียว hunter มากเลยแอคนั้นนะครับเฮ้ยโอ้โห สุดหล่อเนี่ยโอ้อันนี้เขาเรียกตาเลยนะเนตรวงแหวนนะครับผมอืมหล่อมากหล่อมากหล่อน้ำเดินลิอุกันลิคุกันเหรอครับอืมตากุ้งยิงตาหวานฉ่ำเขาเรียกว่าตาแบบนี้เห็นแล้วน้ำเดินนี่ขนาดแลธรรมดาเนี่ยยังเท่เลยโอ้ยคำสาปอ่ะเนี่ย สุดหล่อ อีกแล้วครับท่าน เล่นยังไงยังไม่รู้นะไอเกมการ์ดนี้นะครับผม แพนด้าคุงแล นี่ไงโอ้โห มันพูดมันโดนพูดคำสุดท้ายว่าไงนะเก่งแล้วนะอะไรสักอย่างนึงแหละซึ่งมันเป็นอะไรที่ซึ้งมากเลยนะตอนที่สู้แล้วไอ้เหี้ยนี่ตายฉากสุดท้ายอ่ะซึ้งมากซึ้งมากอันนี้คือเหมือนอนิเมะมันยังไม่มาปะผมถือว่า spoil ไปแล้วกันนะครับถ้าบอกแต่ว่าชิบหายแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าอนิเมะมันยังไม่มาเพราะผมยังไม่ได้ดูอนิเมะไงยังไม่มาใช่ไหม โอ้นั่นแหละถ้ายังไม่มาเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้เหี้ยนี่ตายนะครับแต่คือมันเป็นผู้ร้ายไงมึงจะคิดว่าไงล่ะไอ้สัตว์ ใช่ไหมอ่านแล้วไม่เป็นไรเอาจริงการ์ตูนก็นานแล้วมันพูดว่าเออมึงเก่งแล้วล่ะมาได้ขนาดนี้จนไอ้เหี้ยนี่มันประทับใจแบบร้องไห้นะครับผมคือแบบร้องไห้เอากู spoil moment ไปด้วยนะครับผมอืมขออภัยแล้วกันนะฮะแต่เป็นว่าเท่โคตรนะครับผมคือมันสู้โกโจรอบหนึ่งแล้วมันก็แพ้แล้วเจอสุกุนะรอบหนึ่งเอ้ยการแรกเลยที่ผมชอบนะฮะดวงตามันวิงวับด้วยนี่ไงเห็นนะเห็นนะ อ่า ดวงตามันวิงแบบเหมือนแบบแววตาไงเหมือนในอนิเมะนะครับผมอันนี้เท่ดีนะฮะมันเก่งจริงโอ้มันอันดับ top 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 เลยล่ะนะครับผมแต่มันเจอแต่ละคนนะฮะควยตอกนะครับผม แพนด้าคุงนะครับผม แต่ผมชอบนะโจโกะนะครับผมไอตัวเมื่อกี้ แลพัดแล เฮ้ยไอตัวนี้ชื่ออะไรนะแชทผมจำชื่อมันไม่ได้แต่ผมจำจำมันได้แต่ผมจำชื่อไม่ได้เฉยเพราะหนุ่มที่ปั้นตุ๊กตาปั้นปั้นปั้น figure ขายมาฮิโตะอืมขอบคุณมากเลยครับปั้นตุ๊กตาขายในภาคชิบูย่านี่บทบาทเยอะตัวนี้บทบาทสำคัญนะฮะก็ไปรอดูกันแล้วกันนะฮะไม่ spoil นะครับเดี๋ยวยาวผม spoil นะฮะ มาถึงขนาดนี้นะครับผมมีบทบาทกับกับเอ่อ <coughs> นั่นแหละครับอืมไป อืมหุ่นกระแป๋ง เอส อาร์ ว่ะเฮ้ยใคร อ่ะใครอ่ะเฮ้ย ไอหุ่นกระป๋องวะเนี่ย ไอหุ่นกระป๋องวะใครอะมากิ ไม่น่าใช่ว่ะรุ่นพี่หุ่นกระป๋องเปล่า เฮ้ยจริงด้วยว่ะ นางเอกนะครับผมมากิมะโนบาระโนบาระเหรอครับกูเรียกเอ่ออีซากุระได้ไหมซากุระจังนะครับผมเพราะไอตัวนั้นก็ซาสึเกะนะครับผมสวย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  แมนสุดในเรื่อง เท่นะครับผมมีอีเนี่ยแหละพลังมันเนี่ยดูเข้าดูคือที่สุดแล้วพลังคำสาปมันอะดูคือที่สุดแล้วรวมถึงไอตัวเนี้ยหลังๆมานี่คือเป็นเน้นมาแล้วนะครับผมมีไอตัวเนี้ยยังอยู่ในแบบเออพอจะมีความเป็นคำสาปถูกแล้วนี่ครับผมเป็นตุ๊กตาฟางสาปคำสาปอะไรอย่างงี้คำสาปของจริงแต่ว่าหุ้ยแต่ว่าอะไรอ่ะผมยังไม่ได้อ่านนะแต่ว่าเหรอผมยังไม่ได้อ่านนะ เหรออืม ไม่รู้นะ อืมหมาไหนวะเนี่ย ฮึบ ต่อไปอาแร My brother แม่งเยอะโคตร moment นี่ครับผม อืม ชิบูย่านะ เฮ้ยถ้าเป็นชิบูย่านี่ อีตัวเนี้ยผมจำได้ครับนอนนอนนอนอไอพวกที่แบบว่าแต่นี่ไม่รู้เรื่องนอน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 นะ นะไอพวกที่มาแต่นี่ผมจำได้ชิบูย่านาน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 นะ นานนานนะ อืม นาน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 นะแต่ว่ามันจะมี moment หวาดเสียวอยู่จำได้ละผมจำ moment ได้ละ moment ที่ยูจิมันแทบจะคลั่งใช่ไหมไอ moment นั้นผมก็ หวาดเสียวมากเลยนะครับผม อืมอันนั้นสนุกมากนะครับผมมีเสียวมีเสียว มีเสียวครับมีเสียวจำ moment มันได้ละจำ moment มันได้ละ you common แล้วก็ another common แล้วก็ rare นี่ไงมาฮิโตะคุง วีกราฟสวยมากเลยดูออร่าดิเชี่ย นี่แค่ rare ธรรมดาเนี่ยมีมิตินะครับผมสวยงามครับอันนี้สวยงามอันนี้ rare ธรรมดานะครับเนี่ยมาโอ้โห พลังสุดจะขี้โกงนะครับผมอยู่ในปลายนิ้ว เอาล่ะนะครับ ฮึบ ฮึบ เอส อาร์ มาครับ เฮ้ยแต่ทำไมเวลาเราคุยเรื่อง moment ใน Hunter Hunter กล่องก่อนหน้านี้ทำไมไม่มีคนเดือดร้อนเรื่อง spoil วะ <laughs> เออ มันยังไม่จบเหมือนกันนะยังไม่อวสานเหมือนกันนะนะครับผมโอเคมา เอส อาร์ ครับ อืมเจ็ดส่วนสามนะครับผม นานามิคุงเจ็ดส่วนสามนะครับ สุดยอดแห่งความเท่ครับเท่เหี้ยๆนะครับผม เท่ครับต่อไปนะครับผมอุ้ยไอไอ rare ไอ rare star อะไรนั้นยังไม่ออกนะเหยียดเข้ rare star ยังไม่ออก ถ้าออกไปผมว่าผมจะกักไว้ก่อนแล้วก็รอมาเปิดตอนสุดท้ายนะครับผมไอ rare star ยังไม่ออก rare ธรรมดาครับเฮ้ยหรือว่ามันจะไม่ออกเลยวะแปลกๆแล้วนะครับผม <coughs> อย่านะเหลืออีกประมาณ หกเจ็ด ซองนะฮะเขาบอกว่ามีโอกาสไม่ออกด้วยมั้ยมีใครไม่รู้บอกบอกว่ามีโอกาสไม่ออกเลยนะฮะ ไอ rare star อะไรนั่นน่ะนะครับผมนะครับ อืม มาโดนคำสาปแล้วไงอย่าสาปกูเลยได้โปรด ฮึบ ฮึบโอ้กลางอาณาเขตนะครับผม แรเฮ้ยมาอีกแล้วนะครับผมกูเริ่มใจไม่ดีแล้วตอนนี้นะครับผมมี เอส อาร์ มานะฮะแต่ว่า เอส อาร์ มาเยอะ สามสี่ ใบนะครับผมแต่เริ่มใจไม่ดีแล้วครับเราตามหาเอ่อเอ่อไอที่มันเป็น full art อยู่นะฮะอืมใจเริ่มเสียแล้วครับตอนนี้นะครับผม เอามามาหน่อยดิมาหน่อยดิมันจะเป็น rare แล้วมันก็จะมีดาวนะครับผม เขาบอกว่าหนึ่งกล่องมีหนึ่งอ๋อมาละ เปิดเลยดีกว่ามาละ ชิดูการ์ดดูสวยมากด้วยอะโกโจซาโตรุเฮ้ยการ์ดดูสวยมากเลยอะผมไม่รู้มันการ์ดอะไรอะ rare star มาแล้วอยู่ครับมัน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มันคือ U star มันไม่ได้ R star ครับอ๋อมันคือ uncommon star แน่นอนเลยไอ้นั่นไอ้ไอ้ R star คือ rare แล้วก็ดาวไอ้นี่คือ uncommon ปะเนี่ยถ้า uncommon นี่ชิบหายแล้วเนี่ยมันเขียนว่า uncommon ครับ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย ดำมาเลยไอ้เฮีย เฮ้ยดำปื้ดเว้ยนี่ อะไรอะนี่หรือหนึ่งกล่องมีหนึ่งใบดำปื้ดแบบนี้มึงเอามาทำการ์ด rare ทำไมสิบบาทถึงวะเนี่ยอันเงี้ยเอางี้ดีกว่า ฮะมูลค่าในการสะสม กรอบมึงสวยจริงไอสัตว์ไอ้เหี้ย U ดาว U star U star พ่อมึงดิเนี่ยผมมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> ฮือ โอ้โหอย่าบอกนะไอ้นี่คือหนึ่งกล่องมีหนึ่งใบกูว่าใช่ละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันเขียนว่า R star ก่อนหน้านี้และอันนี้คือ U star วะแสดงว่ามันต้องมี เอส อาร์ star อะไรอย่างงี้ป่ะ มันเป็นรูปดาวอะ เฮ้ย เฮียหนักเลยอันนี้แม่งเอ้ยไอ้เฮียอยากได้เฮียเนี่ยเนี่ยผม เฮียเอ้ย เฮียเอ้ย อืมยูจิเรียบร้อยนะครับผมบัตรซบมากโอ้โหยูสตาร์ยูดาว ยูดาว เวนจริงๆนะครับผมเป็นเศร้านะครับนี่ไง ใช่ครับไอ้เหี้ยเนี่ยคือ uncommon ครับใบเนี้ยเป็น uncommon ครับและไอ้ดาวเนี่ยคือมันเป็นการพิเศษจากทุกใบโอ้ยเหี้ยแสดงว่าดาวไม่มีเยอะมากและไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือดาวของ uncommon ก่อนหน้านี้คือมันเป็นดาว rare มันยังเลยพอดูสวยอยู่บ้างไงใช่ไหมนี่ถ้าเกิดว่าเราได้ดาวของดาวอย่างดาว rare อย่างเช่นเนี่ย common เงี้ยถ้าเนี่ยอันนี้คือดาว common มันก็ต้องอาจจะมีบ้างเนี่ย common เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ยอาจจะเป็นดาวดาว uncommon เนี่ยเป็นใบนี้ก็ไม่ได้โหคุยจริงๆนะครับ อ่ะ rare โอ้โหแซลมอนนะครับผมปวดหัวเลยโดนกลางอาณาเขตแบบนี้กูเซ็ง เฮ้อ นานี้นี่มันอาณาเขตเกลือนะครับผม อาณาเขตเกลือโอ้โหกูเซ็งมากนะครับผม เจอกลางอาณาเขตแบบนี้เข้าไป แลโอ้โหเป็นแบบนี้ก็ได้นะกูก็จะไม่ว่าอะไรนะฮะไอสัตว์เอ้ยยัดแม่ กูร้อนเกลือไร้ขอบเขตนะครับผม อ่ามันก็ถือว่าอ่า ถ้าไม่นับว่าเราเกลือเนี่ยมันก็โอเคเหมือนกันนะคือมันก็เหมือน capture moment จากอนิเมะ เอส อาร์ ใบสุดท้ายว่าปลอบใจกูหน่อย ปลอบใจกูหน่อย ไอ้เหี้ยไม่น่าจะให้โกจงโกโจโกไอ้เหี้ยแล้วมึงมีเขียวๆมาเนี่ย ปลอบใจกูหน่อย เอส อาร์ ใบสุดท้าย เฮ้ยใครอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หลวงเอ่อหลวงพี่เดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรนะเกะโทเออเกะโท เนี่ยครับผมเกะโทครับสวยงามอยู่สวยงามอยู่อืมเอาเพื่อนมาก่อนแล้วกันนี่ครับผม เอาวะนี่ครับผมถือว่าได้ปลอบใจปลอบใจปลอบใจถือว่าสวยงามสวยงามครับเอาละถือว่าปลอบใจโอ้โหน่าเสียดายเหลือเกินมาดูผลประกอบการกันก่อนนะฮะถ้าไม่นับ rare นะครับผมคือในหนึ่งบล็อกเนี่ยมันจะมี เอส อาร์ เนี่ยสี่ใบนะฮะคล้ายๆกับพวกเอ่อ booster box ของ ของดราก้อนบอลยูกิอะไรของเนี้ยแหละมี เอส อาร์ นะผมสี่ใบนะฮะอ่านี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีหนึ่งกล่องมีหนึ่งใบนะฮะไอ้เหี้ยนะครับผมคือไอ้การ์ดการ์ดดาวแล้วกันกูจะเรียกว่าการ์ดดาวแล้วกันแล้วคือกูได้มาเป็นการ์ดอันมืดมนนะฮะแม่งเหมือนอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินนะครับผม คือคือกลางอาณาเขตอยู่หรืออาณาเขตเหี้ยว่าอาณาเขตขอมดำดินนะครับผมทำไมมันมืดสมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ถ้าไม่นับตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการ์ดที่น่าสะสมมากเลยนะ นะครับผมนะ ชอบนะ นะครับผมสวยงามสวยงามไม่ได้พระเอกนะฮะไม่ได้โกโจไม่ได้เหี้ยอะไรเลยจบปะสำหรับกล่องนี้ก็ถือว่าพอผ่าน นะครับผมสำหรับ Union Pack จูจุสึไคเซน Booster Box นะครับผม ถือว่าพอผ่านก็ให้เกรดเดียวกับ Hunter Hunter นั่นแหละ เกรดเดียวกับ Hunter Hunter แหละ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะมหาเวทผนึกเกลือ โอ้ย ผนึกไม่อยู่แล้ว นาทีนี้นะครับผมออกมาเต็มหน้ากูเลยเนี่ย ผนึกไม่อยู่ครับ มันพุ่งออกมาเต็มหน้ากูแล้วนะครับผม เฮ้ย มึง มึงนั่นแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ไอ ดี TWITCH ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย